หลวงปู่ชอบฐานสโมบอก คำอธิษฐานตอนหลวงปู่ชอบฐานสโมในอดีตที่องค์ท่านเกิดเป็นพ่อค้าชาวลาวเมืองท่าแขก ปัจจุบันเป็นเมืองเอกในแขวงคำม่วน สปป.ลาว ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงตรงข้ามอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม ท่านบอกในชาตินั้นท่านได้มาทำบุญบูชาพระธาตุพนม หลังจากท่านได้ถวายผ้ากับกัปปิยะหรือเงินเพื่อบูชาองค์พระธาตุพนมแล้วท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์พระธาตุพนมว่า ขอข้าพเจ้าได้ปฏิบัติจิตจนพ้นทุกข์ ขอข้าพเจ้าได้รู้แจ้งแห่งธรรมในพระศาสนา เวลาเห็นลูกศิษย์ทำบุญหลวงปู่ชอบท่านก็จะบอกให้อธิษฐานถึงบุญในขณะที่จิตกำลังเกิดปิติในบุญที่ตนเองนั้นได้กระทำลงไป คำอธิษฐานนั้นที่ท่านบอก ขอข้าพเจ้าอย่าได้ขัดสนในสินทรัพย์และปัญญา ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่แผ่นดินใด ขอกายทิพย์กายหยาบในแผ่นดินนั้นเมตตาข้าพเจ้าเปรียบเสมือนลูกหลานญาติพี่น้องนับตั้งแต่ชาตินี้ไปจนเข้าสู่พระนิพพาน บ่าย 3 โมงวันที่ 19 มิถุนายน 2535 หลวงปู่ชอบหลังจากท่านสรงน้ำเสร็จแล้วท่านให้พระเณรเข็นจงกรมท่านที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดป่าโคกมน เณรเมี่ยงเข็นจงกรมท่านไปได้ประมาณ 20 นาที องค์ท่านหลวงปู่ชอบบอกให้เณรเมี่ยงหยุดรถเข็นท่านกวักมือเรียกให้พระอุปถากเข้ามาหาท่าน หลวงปู่ชอบท่านบอกกับพระอุปถากว่าแม่ออกหรือโยมผู้หญิงเขาขอให้เราไปช่วยลูกเขา ตอนนี้ลูกเขากำลังจะถูกงูกิน พระเณร 5-6 องค์ที่เฝ้าท่านอยู่ในตอนนั้นต่างพากันงงกับคำพูดที่หลวงปู่ชอบท่านบอก พระอุปถากถามท่านว่าหลวงปู่งูที่ไหนจะมากินคนได้ถ้ากินคนได้มันก็ต้องเป็นงูเหลือมเท่านั้น หลวงปู่ชอบท่านบอกบ่แม่นงูมันจะกินลูกคนงูมันจะกินลูกกระรอกแม่มันร้องขอให้เราไปช่วยลูกมันตอนนี้งูกำลังอยู่ในรังของมันแล้วรีบไปช่วยมันเร็วๆ พระเณรก็งงไม่รู้ว่าท่านจะให้ไปช่วยกระรอกที่ไหน เพราะกระรอกที่อยู่ในวัดป่าโคกมนมันมีกระจายกันอยู่ทั่ววัด พระอุปถากถามท่านว่าแล้วกระรอกมันอยู่ที่ไหนล่ะหลวงปู่ หลวงปู่ชอบท่านบอกกับพระว่าอยู่ทางเข้ากุฏิเบอร์ 4ไปเร็วๆลูกมันจะถูกกินแล้ว พระเณรที่อยู่ในเหตุการณ์พากันเข็นรถหลวงปู่ชอบไปอย่างเร็วเข็นแบบวิ่งไปเพื่อให้ไปถึงที่เกิดเหตุตามที่หลวงปู่ท่านบอก พอเข้าไปใกล้กุฏิเบอร์4พระเณรทุกองค์ได้ยินเสียงแม่กระรอกร้องเสียงดังเหมือนกับมันกำลังตกใจกระโดดไปมาระหว่างกิ่งไม้แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากพอแม่กระรอกตัวนี้เห็นหลวงปู่และพระเณรแม่กระรอกตัวนี้มันรีบลงมาจากต้นไม้มาอยู่ที่พื้นดินต่อหน้าหลวงปู่ มันร้องอยู่ต่อหน้าหลวงปู่เสียงร้องของแม่กระรอกตัวนี้ดังระงมไปจนทั่ว กระรอกตัวอื่นๆในระแวกแถวนั้นร้องรับเสียงกันจนดังไปทั่ววัดป่าโคกมน หลวงปู่ชอบท่านชี้มือไปที่โพรงไม้ท่านบอกกับพระเณรว่างูมันอยู่ในนั้นแต่ตอนนั้นพระเณรทุกองค์ยังไม่เห็นงู ท่านสมัยรับอาสาปีนต้นไม้เพื่อขึ้นไปดูที่โพรงไม้ซึ่งอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ10 เมตร ท่านสมัยอยากจะพิสูจน์ว่าในโพรงไม้ที่เป็นรังกระรอกมีงูอยู่จริงหรือไม่ พอท่านสมัยปีนขึ้นไปถึงโพรงไม้ท่านสมัยเห็นงูนอนอยู่ในโพรงไม้โดยมีลูกกระรอก3ตัวที่ยังไม่ลืมตาไต่ลนลานหนีตายตามสัญชาตญาณการปกป้องดูแลชีวิตของตนเอง ท่านสมัยร้องตะโกนลงมาบอกหลวงปู่และพระเณรว่า หลวงปู่งูเขียวมันอยู่ในโพรงกระรอกสงสัยมันจะกินลูกกระรอกเข้าไปแล้วท้องมันป่องๆ พระอุปถากรูปหนึ่งตะโกนบอกท่านสมัยว่าเฮ้ยไหมเอางูออกมาจากรังกระรอกเดี๋ยวนี้ดึงหางมันออกมาเลย ท่านสมัยเป็นคนที่ไม่กลัวงูท่านสมัยถอดอังสะแหย่เข้าไปในโพรงไม้เพื่อให้งูเขียวมันฉกผ้าอังสะ พองูเขียวฉกผ้าอังสะแล้วเขี้ยวของมันก็ติดที่ผ้าไม่สามารถถอดเขี้ยวตัวเองออกมาได้ ท่านสมัยจึงถือโอกาสนี้จับคองูเขียวโยนลงมาที่พื้นดิน พระอุปถากเดินไปจับงูเขียวแล้วนำมาให้หลวงปู่ชอบท่านดู งูเขียวนี้เป็นงูเขียวพระอินทร์มีลำตัวขนาดใหญ่พอๆกับขวดกระทิงแดง ความยาวของงูตัวนี้ประมาณ1 เมตร ที่ท้องของมันป่องๆจับดูที่ท้องของมันเป็นลูกๆลักษณะคล้ายกับตัวกระรอกหรือหนูที่อยู่ในท้องของมัน หลวงปู่ชอบท่านบอกว่ามันกินลูกกระรอกไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้มันอิ่มแล้วแต่มันบ่ยอมหนี มันจะนอนอยู่กินลูกเขาที่เหลือในรังอีก องค์ท่านพูดขึ้นว่ารู้อยู่ว่าชาติเชื้อหน่อเนื้อเจ้ากินมังสาเป็นอาหารเขาเคยทำลายลูกเจ้าเจ้าก็มาทำลายลูกเขาเจ้าก็ทุกข์เขาก็ทุกข์บ่มีไผได้สุขจากเรื่องนี้ ต่อไปนี้อย่าทำลายกันอีกเด้อจบกันซะแต่ชาตินี้อย่าจองเวรกันอีกต่อไป แล้วองค์ท่านก็สั่งพระเณรให้นำงูตัวนี้ไปปล่อยที่นอกวัดเพื่อเป็นการแยกคู่กรณีต่างสายพันธุ์ไม่ให้มารบกวนกันอีกต่อไป เรียนถามองค์ท่านว่าหลวงปู่รู้ได้อย่างไรว่ามีงูเขียวมันมากินลูกกระรอก องค์ท่านตอบว่า ได้ยินเสียงแม่ออกร้องขอความช่วยเหลือ อาจารย์อาจารย์ช่วยลูกข้าน้อยด้วยลูกข้าน้อยถูกงูกินแล้วเราเลยกำหนดดูที่มาของเสียงนี้เห็นงูมันกำลังกินลูกกระรอกก็เลยบอกพวกท่านให้พากันมาช่วยลูกกระรอกตัวอื่นๆที่เหลือ กรรมของงูเขียวกับกระรอกตัวนี้พวกมันเคยพรากแก้วตาดวงใจกันมาหลายภพชาติ พอมาถึงชาตินี้กระรอกก็เลยถูกงูเขียวมากินลูกของมัน เรียนถามองค์ท่านว่า แล้วหลวงปู่มาเกี่ยวข้องอะไรกับงูเขียวและกระรอกตัวนี้ถึงได้มาช่วยแยกเขาออกจากกัน องค์หลวงปู่ชอบบอกว่าอดีตชาติตอนที่เราเกิดอยู่ทางนครพนมปัจจุบันที่เราเกิดในตอนนั้นอยู่ในเขตท่าอุเทนเราเป็นพ่อผัวของงูเขียวกับกระรอกตัวนี้เมียมันบ่ถูกกันอิจฉากันอยู่ตลอดเวลา พอเมียใหญ่ท้องเมียน้อยกะวางยาให้เมียหลวงตกลูกตกเลือด พอเมียหลวงตกลูกแล้วก็รู้ว่าเมียน้อยเป็นผู้ทำลายลูกของเจ้าของมันเลยพยาบาทอาฆาตจองเวรกันไว้ จิตใจของสองคนนี้มันตกต่ำพอตายไปแล้วพวกมันก็พากันเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนับจากชาตินั้นเป็นต้นมาพวกมันก็เบียดเบียนกันมาอยู่ตลอดสลับภพสลับชาติกันอยู่แบบนี้จนมาถึงในชาติปัจจุบันนี่แหละ พวกมันเกิดเป็นเดรัจฉานชาติใดก็พากันเกิดเป็นแต่เดรัจฉานตัวเมียอยู่อย่างนั้นเบียดเบียนฆ่าลูกกินลูกอยู่อย่างนั้นจนถึงชาติปัจจุบัน เพื่ออยากพิสูจน์ว่างูเขียวตัวที่จับอยู่นี้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย พระอุปถากท่านนี้จึงใช้มือกดไปที่โคนหางของงู เมื่อกดไปที่หางของงูแล้วไม่ปรากฏมีเดือยของงูโผล่ออกจึงรู้ว่างูเขียวตัวนี้เป็นตัวเมียตามที่หลวงปู่ชอบท่านได้บอกไว้ จากนั้นหลวงปู่ท่านพาพระเณรนำงูเขียวตัวนี้ไปปล่อยที่ทุ่งนาทางเข้าบ้านโคกแฝกซึ่งอยู่ห่างจากบ้านโคกมนประมาณ3 กิโลเมตร พอถึงจุดที่ปล่อยงูหลวงปู่ชอบท่านบอกให้ปล่อยงูไว้ที่นี่เขาถึงจะปลอดภัย พระจึงปล่อยงูลงที่ข้างทาง งูเมื่อถูกปล่อยแล้วก็ไม่เลื้อยหนีในทันที งูเขียวตัวนี้หยุดมองมาที่หลวงปู่และพระเณรประมาณ 2-3 นาที หลวงปู่ชอบท่านยกมือขึ้นแล้วพูดว่าจบจบกันซะบ่จองเวรกันอีกแล้วจากนี้ไปให้อยู่กันเป็นสุข งูเขียวตัวนี้เหมือนกับรู้คำขององค์ท่าน พอหลวงปู่ท่านว่าจบสักพักงูเขียวตัวนี้มันก็เลื้อยเข้าไปในพงหญ้าที่อยู่ในทุ่งนาและหายไปจากสายตาของพระเณรที่นำมันไปปล่อย